สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้ว มื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ต้มอึ่งใส่ยอดบักขามว่าซ่านพี่น้องจ๋าต้มอึ่งใส่ยอดบักขามอ่อนแซ่บๆติดอกติดใจก็เลยต้มอีกรอบ แต่ว่ารอบนี้บ่ได้เฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเฮ็ดไปแล้วเนาะจ้ะกินกับแจ่วปลาร้าพี่น้องแจ่วปลาร้าเป็นตอนๆคือเก่าล่ะพี่น้องจ๋ามามามาพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศเด้อพี่น้องจ๋าพุ่นข้าวเหนียวก็กระติบบักใหญ่เอาวางไว้นี่ล่ะพี่น้องมันกล่องมันจับบ่เบิดเนาะจ้ะ มามามาพี่น้อง จ้ำแจ่วก่อน ซดน้ำบาดนี้เข้มข้นน่าดูพี่น้อง ต้มจนเปื่อยพุ่นละพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ ขออนุญาตเฮ็ดใหม่พี่น้อง <laughs> เอามาวางไว้นี่เพราะว่ามัน คับแคบจ้ะพี่น้อง หากินตัวแม่ไข่จักสิมีบ่บุล่ะพี่น้องจ๋า กรอบจ้ะ เบิ่งพี่น้อง โตนี่ ท้องบักใหญ่เพิ่นสิไข่บ่ ว้าย ไข่ตัวละพี่น้อง โชคดีหลาย ไข่ ไข่ พุ้น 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 มา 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 ได้กินไข่อึ่งแล้วพี่น้อง พุ้น มันละแซ่บ มันละมันพี่น้อง ไข่อึ่ง ยายนางก็บ่เคยกิน เที่ยวที่แล้วก็ได้กินตัวหนึ่ง แล้วตัวบักใหญ่ แซ่บ ที่น้ำมันเหลืองๆ ยายนางต้มใส่ขมิ้นเด้อพี่น้อง ดับกลิ่นคาวเนาะจ้ะ อุ้ย อันนี้ไข่ พุ้น ย่านไข่เพิ่นแตกพี่น้อง มีให้อีกบ่น้อไข่มัน เบิ่งตัวนี้มาลุ้นนำกันพี่น้อง โอ้ย บ่มีจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่มีไข่จ้ะ บ่เป็นหยังค่ะ เพิ่งสิเคยได้กินครั้งที่สองเนี่ยพี่น้อง ตัวนี้ตัวน้อยๆ โมมเลยพี่น้องจ๋า คือสิบ่มีอีกอะเนาะ ตัวแม่ไข่พี่น้อง นี่ก็บ่มี บ่เป็นหยังจ้ะ น้ำต้มอึ่งก็แซ่บแซ่บนัวนัวพี่น้อง หาเลือกเบิ่งตัวท้องใหญ่ๆ พี่น้องจ๋า บ่เทื่อเพิ่นมีไข่ให้อีก โอ้ย บ่มีจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บหลาย ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้เด้อจ้ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ